สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale วันนี้นะคะเราเนี่ยมีภารกิจ
Around the Dale ทำไม
เราต้องไปช่วยเหลือเพื่อนของเราคนหนึ่งนะคะ คือเพื่อนคนนี้เขาค่อน
ใครอ่ะ เรามีเพื่อนด้วยเหรอ
<laughs> คนคนนี้
โอ้ยลมแรงลมแรง
เพื่อนคนนี้เขาค่อนข้างมีปัญหานะคะ เขาไม่ค่อยยอมออกจากบ้านค่ะคุณ
ทำไมอ่ะ เก็บตัว
เหมือนกบจำศีลเข้าพรรษา
<laughs>
เราก็เลยต้องไปพาเขาออกจากบ้านสักหน่อยนะคะ ด้วยของสิ่งนี้
เราก็ซื้อของกินไปบุก
ไปล่อเขาออกมานะคะคืน
เป็นบ้านใครเป็นบ้านใครเขาอยู่คอนโด
บ้านใครไม่รู้รู้แต่ว่าลมแรงมาก
เขาอยู่คอนโด อ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาจะตื่นหรือยัง เดี๋ยวเราจะแอบไปเข้าบ้านเขา
โอเค ไปเลย
เข้าไม่ได้ รอจนกว่าจะมีคนเข้าแล้วก็ค่อยเดินเข้าไปนะคะ พี่ว่าเขาจะตื่นหรือยัง
ไม่ไม่ตื่น
เราไปเคาะห้องก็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 เขาเปิดมาจะอยู่ในสภาพไหน
ไม่รู้
ชุดนอนที่ไม่ได้นอน
เห็นแล้ว
รู้กันยังว่าบ้านใคร รู้กันยังใครรู้แล้วก็ไปบอกด้วย ประตูเย็นตู้เย็นมาก
ไม่เปิด
ไม่เปิด
ไปใหม่ไปใหม่หนึ่งสองสาม
ไม่เห็นเพิ่งตื่นเพิ่งตื่น อุ๊ย
แม่ ทำไมมาแต่เช้าจัง
คุณคะบ่ายสอง มาครั้งนี้อะตอมปกรณ์เปลี่ยนไปเขามีไมโครเวฟและตู้เย็นแล้วนะคะ
ไมโครเวฟมีตั้งแต่แรกแล้ว
เออเขามีตู้เย็นแล้วอุ้ยโอ้ยมีของกินด้วยมีน้ำแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะคะ
รักสุขภาพ
แล้วแต่ว่าคนรักสุขภาพอ่ะเขาก็จะต้องกินอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่ไม่คนรักสุขภาพต้องกินอะไรแบบนี้อ่า
โอ้ ตอมเขาจะเป็นคนที่ชอบกินชานะคะเผื่อแฟนคลับพี่อะตอมดูอยู่นะซื้อชาส่งมาให้ได้
เวลาเจออะตอมที่ไหนก็โยนชาใส่เลย
ใช่นางเป็นคนที่ชอบกินชามากๆชาดีดาดีดาดาดา
อ่า อันนี้เขาเรียกว่า ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาเหรอ
มันเป็นชาดำ ถ้ามันถ้ามันมีสามสีชาดำจะเรียกว่า
โอ้ ชาดาดาดำชาดำชาดำได้ข่าวว่าคุณเนี่ยไม่ออกไปเจอเพื่อนเพื่อนยูทูบเบอร์เลยคุณ
ชาดาชาดา
เออ
เอาแต่หมกตัวอยู่ในห้องวันเกิดปาร์ตี้เป็นปาร์ตี้คุณก็ไม่ยอมมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะช่วงนี้
เกลียดค่ะ
นั่นคือความจริงนะคะแต่วันนี้เราจะทำให้อะตอมปกรณ์ออกจากห้องให้ได้วางทีละชิ้นนะแล้วต้อมเดินตามมาอยากกินอันไหน
เกลียด
มา โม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 
อ๋อนี่จะล่อออกจากห้อง
โม โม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 
มึงคิดว่ามุกนี้จะใช้ได้กับกูไหม
ใช้ใช้ได้
ไม่เชื่อคุณ
โมเค้กนะ โอ
อืม้
เอแคร์เลยนะ
คุณผู้ชมเราต้องไม่เสียศักดิ์ศรีกับการทำแบบนี้ค่ะ
อุ้ยต้นนี้นี่รดรดน้ำปะเนี่ย
รถต้นจริงนะ
เอ้าเหรอ
เฮ้ย
ให้ทายว่าซื้อมาจากไหน
อีเกีย อ่ะต่อมาอ่ะหนูก็เอาอะไรกินละกันวันนี้ง่วงมากเลยไปส่งน้องเดวแต่เช้าขอนอนก่อนโอเคตอมไปจะทำอะไรก็ไปทำ
เตียงซื้อมาจากไหนครับคุณผู้ชมให้พิมพ์ตอบตรงนี้ สปอนเซอร์เป็นอีเกียครับคุณแม่
อะตอมปกรณ์หยิบน้ำให้เรากินนะคะ
สิบบาท
และนี่คือสิ่งที่เขาทำ แก้วของอะตอมปกรณ์
มึงจะล้างไหมล่ะ
มันคือแก้วพลาสติกนะคะทำไมคุณไม่ใช้แก้วที่แขวนสวยๆอันนั้นอะ
นู่นนู่นเขาเออเขามีแก้วสวยๆนะ
เอาไว้กินชา
ไม่ใช่แล้วทำไมคุณไม่ถือแก้วดีๆที่มันแบบล้างได้คุณทำไมต้องใช้แก้วพลาสติกแบบนี้คะมันโลกมันร้อนนะคะคุณอะตอม
นี่ก็ล้างได้
หลังจากที่เราอ่ะหลอกล่อให้เด็กน้อยอะตอมนะคะกินขนมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ให้เขาไปอาบน้ำ ไป <laughs> แอบดูได้ปะ <laughs> ปิดเอาไว้หมดเลย จะออกมาแล้วอย่าไปแอบดูเลยนะคะอาจจะไม่มีอะไรน่าดูก็เป็นได้ก็งั้นไป เดี๋ยวแม่ฝนกับพี่อะตอมจะไปทำอะไรต่อนะคะก็รอติดตามกันในคลิปหน้านะคะตอนนี้ขอลากพี่อะตอมออกจากห้องให้ได้ก่อนนะคะก็อย่าลืมกด subscribe รอดูพวกเรา Around The Dale ด้วยนะคะส่วนพี่อะตอมก็จะทำอะไรเนี่ยตอนนี้เขาก็มีถึงสองช่องนะคะไปด้วยที่อะตอมปกรณ์และอะตอมติ้ง
แย่
ต้อง
ติ๊งต้อง
<laughs> ไม่เกี่ยวนะฉันไม่เกี่ยวนะ